โย่ท่านผู้ชมชาว Free Fire ทางบ้านทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง JOSEY X9 กับรายการที่มีชื่อว่าลองปืนไปทั่วนะครับ มีน้องๆคอมเมนต์มาบอกว่าให้เล่นปืน Barrett หน่อยเพ่แต่ไม่รู้ว่า Barrett เนี่ยเขาปรับใหม่หรือเปล่านะ เท่าที่รู้ก็คือมันเปลี่ยนปืนซ้านั่นแหละ ไม่รู้ว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะมาพร้อม skin ไวเปอร์นักแวมไพร์นะครับคุณดู เหมือนว่า snipe เนี่ยก็จะหาง่ายนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะลงวงฟ้ากันเลย ทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ด้วย กดไลค์ กดไลค์เยอะๆ เดี๋ยวผมจะลงไปแจก rank เอง <laughs> เราก็ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้ว เมเดเมเดมาโดนเลยละกัน ค่ายยกทหาร เราจะลงค่ายยกทหาร <laughs> ดีนะที่ไม่ใช่ค่ายเกณฑ์ทหารน่ะ ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ มีคนลงเยอะนะตรงนี้ ขอให้เจอ snipe ปืนที่ผมต้องการ แต่ละครั้งนี่ที่แบบต้องการปืนอะไรนะ แทบไม่ได้สักกะที แน่เวลาที่เราต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือ มันชอบไม่ได้อะครับคุณดู ใช่ไหมทุกคนเป็นเหมือนผมไหม เออ นั่นแหละ ถ้าทุกคนไม่เป็นเหมือนผม ผมก็อยากให้ทุกคนเป็นเหมือนผม <laughs> งงปะ งงไหมเอ้ย มีคนมีคน มีคนอยู่ข้างหน้าเรา เราจะจัดการเลยไหมเชือดไก่ให้ลิงดู นี่ไง ไอเสื้อแดง แรงฤทธิ์ผู้สายเติมด้วยนะ เราจะไหวไหมเนี่ย เหมือนจะเป็นสายเติม มันโดนซุ่มโจมตีแล้วโหลูกซองด้วย ให้มันมาก่อนให้มันมาก่อนฮะคนดู มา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  เฮ้ย เอ้ย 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 อย่า อย่าขยอง อย่าขยองได้ไหมนี่แหละ คือการเล่นที่ฉลาดที่สุด แบบหลอกล่อให้เขาเข้ามาแล้วเราก็จัดการ <laughs> ไม่ต้องเอ่อ เสียแรงนะครับ ใช้วิธีผมแล้วก็นำไปใช้ซะ ที่เหลือก็คือการหา snipe แต่ว่าเก็บลูกปืนไว้ก่อนละกันนะครับ ส่วน snipe ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนมันมีนะเนี่ย เดี๋ยวเอากระเป๋ากันไปก่อนละกัน หวังว่าจะไม่มีคนมาแย่ง snipe ของผมนะเฮ้ย มีคนยิง เฮ้ยมันยิงกันยิงกัน เออ เอ้ย ได้สองคนเลย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โคตรฟรี มันดีมากที่ร้านเขาได้ <laughs> มันดีจริงๆนะ snipe จ้าเจ้าอยู่ไหนจ้า snipe ครับ อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับผม ตอนนี้ก็ต้อง <laughs> โหเรียก snipe นะ มันไม่เจอเลย เอ่อลองขึ้นดูจากศพไอ้พวกนี้ก่อนละกันว่ามันมี snipe หรือเปล่านะ ขอละ Barrett เอา ศพมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ ข้างล่างเหรอ เออ ไม่มีเหมือนเดิมฮะ คุณดู snipe โอ้โห อีกคนล่ะ เฮ้ย ว้า มันมีคนท้าทายอำนาจมืดของเรา มันอยากจอแจกับเราเออ เอาจริงดิ เจ้าอยากจัดการกับเราเออ ยิงแล้ว ชิ่งหนีเลย <laughs> สิ่งหนีเลยเหรอ เกิน เอาเป็นว่าเหมือนตานี้เราจะหา snipe ค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับคุณดู หรือว่าคนที่มี snipe เขาเอาไปแล้วอุ้ย เจอแล้วฮะ นี่ไงหนึ่งกระบอก โอ้โห มันอยู่ตรงนี้เอง แล้วก็ต้องหาอีกหนึ่งกระบอกนะครับคุณดู หรือว่าเราเล่นลูกซองเลย อ่า อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เล่นลูกซองคู่กับ snipe ก็ดีอยู่นะครับคุณดู เราก็จะไปหาตาม airdrop ละกัน เผื่อได้เจอ เอ ดับเบิลยู นะครับคุณดู ตอนนี้ผมก็จะเล่นคู่กับซองควงกันไปก่อนนะครับ เฮ้ย ตรงตู้แอร์ตู้ข้างหน้า เดี๋ยวเราไปซื้อแอร์ชิปก่อนละกันนะครับ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้มีขายครับคุณดู นี่ไง โอเค เพิ่งรู้ว่ามีขาย ซื้อกระสุนไปก่อนละกัน ที่ฉีดยา อันนี้คืออะไร jammer คืออะไรวะ ไปก่อนละกันนะครับแมนแมนเอ้ย เหมือนจะเจอคน เอ้ย เฮ้ย มันปรับอ๋อคุณดูสับไวขึ้นนะ ใช่ไหม สับเร็วขึ้น ผมว่ามันสับเร็วขึ้นนะแบบนี้ น่าจะ น่าจะ น่าจะเฟี้ยวฟ้าวขึ้นกว่าเดิม หรือว่ามันปรับให้สมดุลวะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับคุณดู เหมือนว่ามันสับเร็วขึ้นจริง เออ สับเร็วขึ้นจริงๆนะ ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้เลย เออ เก็บของกันไปแล้วก่อนเลย ผมอยากได้อูซี่มากๆเลย มีอูซี่ไหม ไม่มีฮะ อ๋อ มีแต่ปืนระเบิด เราไม่จำเป็นมั้งปืนระเบิด เราเล่น snipe เออ เรามาเล่น snipe ตอนตาก่อนกูก็เจอปืนระเบิดนี่แหละ โอ้โห สับกูยับเลยนะมึง โอเค เราต้องเช็คดูให้ดี เผื่อมีคนแบบแถวนอกหมอกนอกวงอะไรประมาณนี้นะฮะ มาเช็คกันไปดีกว่าละกันเหลือเก้าคนเอง ข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะ อ่ะเช็คกันไปก่อน ปล่อยโดนเพชรคาด เพื่อไปดูศัตรู ไปเลยไอโดนโง่ศัตรูอยู่แถวไหนโอ้ไม่มีเลยเหรอศัตรูเออเจอแล้วจอแจ๊โอ้โห นิดเดียว ผมช้าเกินไปนิดเดียวเอง ช้านิดเดียวเฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมี นี่เจาะโคโน่ให้ <laughs> เจาะโคโน่ช่วยถึงแบบสุดระยะเราก็เหอะเฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนด้วยแฮะ เขาเข้าบ้านนะครับคุณดู โอ้โห เขาเข้าบ้านโผล่มาไหมโผล่มาหรือเปล่า โอ้โห ไม่โดนครับ จบเลยแบบนี้จบเลย มือ snipe กู มือ snipe กู จบเลยแบบนี้จบเลย เอ้ยระยะจ่อปากขุมเราก็ใช้ได้ เฮ้ยไม่เบาไม่เบาเรานี่ไม่เบาจริงๆนะน้ำหนักเยอะ <laughs> แบบมันมันไม่เบาไง น้ำหนักเยอะจะจัดเฮ้ยมีอูซี่ด้วยโอเคต้องการพอดีเลยแล้วก็ลูกปืนอูซี่โอ้โหไม่มีให้เราเลยเหรอโอ้โหลูกปืนอันเดียวเองอ่ะนิดเดียวไม่เอาหรออูซี่อูซี่ขออูซี่ละกันนะครับอูซี่จะได้เมามันมากกว่า แถวนี้ทำไมมันสงบจังเลยอ่ะ ไม่มีคนหรอ ไม่มีคนนะครับแถวนี้เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันดูก่อนและแกนโอ๊ยเจอแล้ว เดี๋ยวคุณฮะ โป้ง โป้ง โอ้ยเรียบร้อยล้มเขามีเอ่อยาซุป นะฮะโป๊กเอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยจังหวะนี้เรียบร้อย วงเหมือนจะเป็นใจเรามากเลยนะครับเราก็ต้อง เช็คกันไปก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนเหลือตัวเดียวเองอ่ะ โอ้โหสไนป์บอกเลยว่าอย่างตึง ตึงจะจัดที่หนึ่งอยู่ข้างหน้านะครับอ๋อเจอละน่าจะอยู่ข้างหน้าเรา ใช่ไหมเจาะไปเลยละกัน เออโอ้โหอยู่ตรงนั้นเลย เออมาดิโดนหัว เออ เอ้ยโอ้โหโดนหัวจังหวะท้าย โคตรตึง <laughs> โอเคคุณดู ถือว่าสไนป์ สับดีกว่าเดิมนะครับเหมือนปรับใหม่หรือเปล่านะหรือว่าผมคิดไปเอง <laughs> เนี่ย แดงแดงนะไม่ใช่แรงกากะนะครับอืมโอเคถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆชาว Free Fire กันทุกคนบ๊ายบาย <laughs>